เสื้อนะ
ตำอะไรเขาไม่ได้
ใส่ลายแซ่บลาย
แป้ง
ตำ
เหนียวนะเป็นตะแซ่บ
รวมมิตร
ผงนัวค่ะเสื้อน้อยแซ่บน้อยเสื้อหลายแซ่บหลายจ้ะ
อุ้ยไอกล้องไอกล้อง
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะป้าน่ะ
กรอบรูปเหรอ
เพราะปลาร้าก็มีใส่อยู่แล้ว
เมื่อก่อนก็เป็นแม่ค้าย่างไก่
กรอบรูป คำใสจะเป็น
ย่างนะคะ
ไอ้พระเจ้าอยู่หัว
ย่างไก่นะคะย่างไก่
ก่อนเนาะจ้า
ของป้าคำใสใช่ไหม
เป็นแม่ค้าไก่
กินได้แม่นบ่
นะกินได้แล้วเนาะเขาปลาก็กินได้เบิ
ปลาร้า
เก้านะ
ดนั่นล่ะ
นั่นแหละ
แต่
นัวไหมนัวไหม
ผมเห็นแต่ติดของป้าคำใส
นัวมาก
เขียนป้าคำใส
ชึบหนึ่ง
แต่
ปลาร้า
หนึ่งตวัก
แต่พระเจ้าอยู่หัว
เบิดถุงเลย โอ้ยหน่อยโพด
อ๋อโอเค
กระปูนี่เพิ่นแกะใส่เพิ่งยังไง
ใส่เลย
ใช่เป็นโตรุดอ่ะ
อ๋อมีมีมีเห็นอยู่เมื่อวานเห็นอยู่ถ้าว่าอันนั้นมาแล้วเอาอยู่ในกล่องนั้นใช่ไหม
มะเขือใส่แล้วบ่
เมื่อคืนยังถามว่าเมื่อคืนยังถามว่าแต่เอาแล้วทำไมเขียนว่าคำใส
ใส่ยังอีกเพิ่งนี่ล่ะ
โอ้โหกินมาแล้ว
นัว
ผมว่าเจ้าของคนส่งชื่อคำใส
หืมเป็นไงครับตา
เข้าตาคนละ
แสดงว่าให้ป้าคำใส
เข้าแก้มเข้าแก้ม
เกือบไปเกือบ อืมสีสัน
บ่แซ่บ
ไปแล้ว
แซ่บ
บ่อื่นน้ำลายเนาะ
โอ้พอเลย โอ้โห แน่นอน
ใส่ชูรสมากป้าวะ
เดี๋ยวเดียว
อาจารย์บอก
เอาใจอ่ะ
ใส่รสใส่ลายแซ่บหลาย
อาจารย์บอก
ตักสองช้อนแต่ไม่ได้เยอะนะสองครั้งเฉย
อืม
สองซ้อนน้อยๆบ่
ๆอาจารย์ลุงมาใส่แม่
เอาจานลุงมาใส่เลยจ้า
อ่ะ
ไม่ได้ใส่เต็มช้อน แต่ใส่ล้นช้อน
ของเหลือของลุง
ของเรือของลุงทับเลยค่ะ
อ่า
โอ้โห
โอ้สีคือบด
เรือของ
สุดยอด
โอ้ยบ่ได้พี่น้องเอ้ย อยากได้ฮะเนาะอยากได้ฮะเนาะอย่าอื่นน้ำลายสุเจ้านะอย่าอื่น
ไม้แซ่บๆ
อย่าอื่นน้ำลายจากอยู่
เสร็จแล้วค่ะกินได้
เสร็จแล้วนะคะ
อันนั้นอันเมียเซอร์บ่เม็ดเม็ดมานะพ่อเซอร์
จ้า
แท้
ทำไม
มาแต่
ตามนุ
ห้ามกลืนน้ำลายเด้อสุเจ้านะห้ามกลืนน้ำลายเป็นอะไรครับ
ข้าวถามไหมอ่ะ
แล้วก็ไม่ดีปากบ่
แซ่บน่าแซ่บครับแซ่บไปแล้วไปแล้ว
ดีนะครับ
อยากกินของรัชนีใส่เม็ดมะขามโพดเป็นตะแซ่บมัน
อืม เอาเจ้าของเข้าไปไหนแล้วครับเนี่ย
กล้อง
ฮะลองลองลงมาดิ
ยังไม่ยังไม่ลงยัง
ไม่ลองอยู่ โอ
ป้าแตนไอ้
้
ป้าดาบอกว่ามีของที่เขาส่งมาน่ะ ที่ป้าคำใสรูปของป้าคำใสนั่น
อะไรอ่ะ ใช่ใช่ก็เมื่อคืนนี่ไงที่แกะน่ะ
แล้วพระอย่างอื่นนะ
โอเคครับ
ที่จะขึ้นบ้านของ
ขอบคุณครับ ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับ
ของพี่ดา พระเป็นพระหลวงพ่อเงินน่ะ
มีมีมี
เออเอาไว้ไหนอ่ะ
มีม้วนอยู่ม้วนอยู่เดี๋ยวไปหาให้
อ๋อ
ห้ามท่าย่ามกินนะ
โอเค
เพราะว่าเพิ่งแกะเมื่อ
อุ้ยหนวดนิดหนึ่งหนวด
เพิ่งแกะเมื่อคืน
โอ้โหน่าทานมากครับน่าทานมากนู่นไงเขาตำมาเนี่ยอาตำไปให้หนู
ชิมดิ อันนี้ฝีมือป้าแตนเด้อชิมดู
โอ้นี่ครับขอบคุณมากครับ กินนู่นเลยลุงกินด้วยเอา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 
ชิมแล้วผมหมดจานหนึงแล้วเนี่ย
เขาเขียนมาอยู่ค่ะ
มาว่าของป้าแตนนี่
ใช่
ชิมดู
มันมีแค่ มันจะมี
นั่นน่ะ
มัน
มันจะมีรูปสองสองรูปแล้วก็
บอกว่าบ่แซ่บอิ่มแหละ
มันเผ็ดนะเนี่ย
มีอันหนึงให้นาย
อิ่มแล้ว ไม่
เผ็ด
สุธานั่นแหละ
เผ็ดพริกนี่ไม่เผ็ด
เนี่ย
พริกหวานนี่นี่
มันจะพริกไหนมันหวานนะนี่
นี่นี่นี่
ที่ไม่มีชื่อของ
เนี่ย
เอาเหรอคะโอเคโอเค้งั้นอ่ะมีอยู่สองอย่างคือรูปรูป
โอ ย
ขอ
สอง
โอ้ย
ขอถ่ายรูปน้ำ
อันแล้วก็ มีของคำ
โอ้ย
น้ำพระเอกเนี่ย
สุธา
พริกหวาน
แค่นั้นเองไม่แล้วมีพระอีกไหม
นี่ไง
พริกนี่หวาน
ไม่มีพระเขาบอกมีอยู่ข้างในก็จะ
เนี่ยโอ้
เอ้า
เขียนไว้เลยว่าของใครของใคร
กินพริกเป็นเม็ดเลย
เมื่อคืน
ไม่ลุง
ชิ้นเล็กเขาเอาใส่กล่อง
เนี่ย
ไม่
ไม่มีนะคะ
พริกอันนี้มันพริกหวานแต่ถ้าเป็น
ไหนๆเพราะว่าแกะเมื่อคืนนี่แหละ
แต่เป็นพริกไอ้
มันจะม้วนอยู่
เครือภูไทยเนี่ยโอ้ยเผ็ด
ดูในอันนึงก็จะเขียน
เนี่ย
อันนั้นน่ะ
ว่าทนายสิทธา
ว่า
หันหันหน้ามาให้ถ่ายรูปน้ำแน่จ้า
ให้ลุงมอบให้ทนายตั้ม จ้ะหาอะไรเนี่ย
ขอบคุณมากครับคลิปนี้นะครับ
แซ่บไหม
แซ่บไหมถามลุงเลยครับ
ลุง
แซ่บแซ่บ
แซ่บนิ้วนี่ แซ่บแซ่บครับโอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไม่แซ่บ ไม่แซ่บแล้วหน้าดู
ไปถามนะครับ ลืม.